If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า หน่วยก้านดี พาเลอร์เชื่อปาเตจะมีส่วนสำคัญต่อทีมได้เหมือนวิเอรา เรพาเลอร์ อดีตแข้งผู้ยิ่งใหญ่ของทีมอาร์เซนอล เชื่อว่าโทมัสปาเต มิดฟิลด์เบอร์ใหม่ป้ายแดง จะก้าวขึ้นเป็นคนสำคัญของทีมปืนใหญ่ ได้เหมือนตำนานอย่างปาทริกวิเอรา ผมตื่นเต้นกับการเข้ามาของโทมัสปาเตมากจริงๆ เพราะแผงมิดฟิลด์ของอาร์เซนอล ขาดผู้เล่นที่มีพลังอันร้อนแรงแบบนี้มานานหลายปีแล้ว พาเลอร์กล่าวกับทอล์กสปอร์ต อีกอย่างคือผมอยากรู้ว่านักเตะเก่งๆแบบปาเตจะมีวิธีปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษอย่างไร และหวังว่าเขาจะกลายเป็นตัวหลักของเราได้อย่างรวดเร็ว เพื่อพาทีมก้าวสู่การยึดตำแหน่งท็อปโฟร์ตามที่ตั้งเป้าไว้ อาร์เตต้าเองก็น่าจะคาดหวังกับปาเตเอาไว้สูงมาก เพราะเขาเดินเรื่องซื้อตัวเด็กคนนี้มานาน จนสุดท้ายก็ยอมจ่ายเงินสูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตรงจุดตรงใจขั้นสุด จริงอยู่ที่การหาคนมาทดแทนปาทริกวิเอราคือเรื่องยากที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ผมเชื่อนะว่าปาเตจะทำผลงานได้ใกล้เคียงกับระดับนั้นแน่นอน ปูแอลดากราดปืนทำลายอนาคตซาลิบา โค้ชปูแอลผู้จัดการทีมแซงเอเตียน ออกมาโจมตีอาร์เซนอลเกี่ยวกับการปฏิบัติต่ออดีตกองหลังตัวปั้นของทีม อย่างวิลเลียมซาลิบา ที่ตอนนี้ไม่มีชื่อแม้กระทั่งในชุดยูโรปาลีก แม้ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่สนับสนุนให้กองหลังวัยรุ่นรายนี้มาร่วมทีมกับทีมลอนดอนเหนือ แต่ไม่คิดว่าการมาที่อาร์เซนอลจะไม่เป็นอย่างที่เขาคาดคิด เพราะมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมเดอะกันเนอร์กลับจับเขาไปลงเล่นทีมชุดเล็ก และไม่มีชื่ออยู่ในชุดไหนเลยสำหรับรายการที่ต้องลงแข่งอย่างเป็นทางการในตอนนี้ ปูแอลไม่พอใจกับสถานการณ์ที่ซาลิบาเป็นอยู่อย่างมาก เมื่อพูดกับเลอกิฟ ปูแอลก็กล่าวโจมตีอาร์เซนอลว่าเป็นการทำลายอนาคตของเด็ก มันเป็นความคิดที่ไร้ซึ่งการวางแผน พวกเขาซื้อผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างวิลเลียนไปร่วมทีม แต่กลับไม่มีแผนที่จะใช้งานเขา แม้กระทั่งการติดทีมไปเล่นในยูโรปาลีกด้วยซ้ำ นี่เป็นเรื่องของการตลาดเพียงอย่างเดียวงั้นหรือ เขาซาลิบา มีความปรารถนาที่จะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งการย้ายทีมเป็นบันไดขั้นสำคัญของเด็กคนนี้ แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังเลือกผิด อาร์เซนอลต้องรับผิดชอบต่ออนาคตของนักเตะคนหนึ่งให้ได้ เราเองก็วางแผนที่จะช่วยเขา เราพยายามยืมตัวเขาต่ออีกหนึ่งซีซั่น และเขาเองก็อยากมา แต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็ไม่ปล่อยเขา อาร์เซนอลกำลังทำในสิ่งที่ร้ายแรง วิลเลียนคืออนาคตทีมชาติฝรั่งเศส แต่เขากำลังโดนทำลายพรสวรรค์ที่มี หากยังได้รับการปฏิบัติแบบนี้ต่อไปนานๆ มิเกล อาร์เตต้าเองดูเหมือนจะพอใจในการจับคู่ของดาวิดลุย และกาเบรียลมาเกาเยส กองหลังตัวใหม่อีกหนึ่งรายที่ซื้อเข้ามาในซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้ อีกทั้งนอกจากนี้ชาคุดานมุสตาฟีและร็อบโฮลดิ้งดูจะเป็นตัวเลือกถัดมาในใจของอาร์เตต้าอีกด้วย อดัมแนะอาร์เตต้าเล่นหลังสี่ตัวดีกว่าหลังพ่ายเรือใบ โทนี่อดัมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้ามีปัญหากับเอ็กตอร์เบเยริน และกระตุ้นให้ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกลับมาใช้แผนหลังสี่คน หลังจากแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมไอ้ปืนใหญ่แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม หลังจากราฮิมสเตอร์ลิงยิงประตูในช่วงครึ่งแรก พอที่จะพาทีมของเป๊ปกัวเดียโอล่าเก็บชัยชนะไปได้ อาร์เตต้าได้ออกสตาร์ทด้วยแผน สาม สี่ สาม มีดาวิดลุย กาเบรียลมาเกาเยส และเคลแรนเทียนี่ ลงเล่นเป็นกองหลังสามคน ขณะที่เบเยรินได้ลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวา แต่ก็ไม่สามารถกดดันแนวรุกทีมเรือใบสีฟ้าที่ครองเกมเอาไว้ได้หมดได้ และอดัมก็เชื่อว่าตอนนี้ถึงเวลาที่อาร์เตต้าต้องตัดสินใจ หาเซนเตอร์แบ็กคู่หูให้กับกาเบรียลแล้ว และขยับไปเล่นกองหลังสี่คน ผมคิดว่ามันถึงเวลาสำหรับแผนกองหลังสี่คนแล้ว ผมได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นซีซั่นแล้ว อดัมกล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น มันทำให้คุณชนะบอลถ้วย มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นแชมป์ลีก ถ้าเขาต้องการที่จะสร้างทีมสำหรับอนาคตนะ ผมคิดว่าเขามีปัญหากับเอ็กตอร์ ผมคิดว่าการป้องกันวันนี้ของเขามันไม่ดีเอาซะเลย แต่ผมอยากให้เขาเปลี่ยนไปเล่นแผน back four พวกเขามีกาเบรียลแล้วตอนนี้ หาคู่หูให้กับเขา พวกเขาโชคร้ายที่ตอนเริ่มต้นไม่มีโฮลดิ้ง แต่นำเขาลงในตำแหน่งกองหลังสี่คนซะ อาเกโรรอดโทษ กรณีแตะอ่างไลแมนสาว เซคิโอ อาเกโรกุล กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะไม่ถูกลงโทษย้อนหลัง กรณีเอามือเกาะบาไลแมนสาว ในเกมพบอาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ในช่วงท้ายครึ่งแรกของเกมที่เอติฮัดสเตเดียม จุดเริ่มจากการที่อาเกโรไม่พอใจคำตัดสินลูกทุ่มของผู้ช่วยผู้ตัดสินหญิง ชอนเมสซี่เอลลิส จึงเข้าไปโต้เถียง จากนั้นก็เอามือไปเกาะบาร์เหมือนจะดึงเบาๆ แต่ก็ไม่มีอะไรบานปลาย The Guardian สื่ออังกฤษ รายงานข่าวว่า คณะกรรมการด้านการตัดสินใจเกมฟุตบอลอาชีพ จะไม่ดำเนินการลงโทษใดๆ ต่ออาเกโร เพราะเป็นการกระทำที่ไม่มีความรุนแรง หรือข่มขู่ผู้ตัดสิน หรือผู้ช่วย ทำให้ดาวยิงชาวอาเจนไตจะสามารถช่วยทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ต่อไป หลังจากเพิ่งหายเจ็บลงเล่นเกมแรกของซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านักวิเคราะห์เกม และแฟนบอลในโลกโซเชียลมีเดีย จะไม่ค่อยพอใจกับการกระทำของอาเกโร พร้อมเรียกร้องให้ถูกลงโทษย้อนหลัง ตามกฎหมายที่ออกมาในปี สองพันสิบหก ว่าการสัมผัสทางกายภาพใดๆ กับผู้ตัดสิน หรือผู้ช่วย สามารถแจกใบเหลืองหรือใบแดงได้ทันที ขึ้นอยู่กับเจตนาและความรุนแรง ไม่คาดฝัน ซิเมโอเน่รับ ฉุนจัด โดนอาร์เซนอลฉกปาเตดื้อๆ ดิเอโก ซิเมโอเน่ เทรนเนอร์ของทีมตาหมี ยอมรับว่าเขารู้สึกโกรธมาก ที่โทมัสปาเต กองกลางตัวหลักย้ายออกจากทีมไป ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ ตามรายงานจากมิเรอร์ ทีมตาหมีต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญ หลังจากที่อาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีก จัดการทุ่มเงินเพื่อฉีกสัญญานักเตะตามเงื่อนไข ก่อนเส้นตายตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลง แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเฮดโค้ชชาวอาร์เจนไตน์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ในสถานการณ์ของเงื่อนไขแบบนี้ เราไม่มีทางเลือกมากนัก มันเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ที่มีอยู่ สำหรับโทมัสทุกอย่างเกิดขึ้นกับผู้เล่นที่ทำให้ผมมีความสุขเป็นอย่างมาก ผมยังจำเกมในทีม บี ที่เราไปดูเขาเล่นได้เลย และจากนั้นเขาก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ เขาย้ายไปอัลเมเรีย มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะมีตำแหน่งที่มั่นคงในทีม แต่เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาจะทำได้ดี และเราก็อวยพรให้เขาโชคดี เรารักนายมาก ซิเมโอเน่กล่าว